วันนี้วินเวจะพามาดูตาแหวงกับยายคูณ สูบสระจับปลา วิทน้ำจับปลาที่หนอง วินเวมาเป็นกำลังใจครับ ตาแหวงกับยายเก่งมากเลย เก็บปลาเก่งมากเลยขนาดตากับยายอายุมากแล้วนะยังเก็บได้ มีผู้ช่วยทีมงานที่แสนเก่งอยู่สองคนค่ะ พี่เพพี่ศักดิ์นี่เอง เด็กๆก็ช่วยกันลุ้นน่าดูนะคะ ปลามากมาย ปลาช่อน ปลาสลิด ปลาดุกเยอะมากค่ะ ส่วนคุณพ่อเหลาแม่วันจะเป็นคนช่วยล้างปลาแล้วก็แยกคัดปลานะคะ แยกปลาชนิดปลา แยกปลาดุก ปลาตัวใหญ่ๆ ปลาช่อน ปลาหมอ ยายเก็บปลาสนุกมาก ยายเก็บอย่างมีความสุข เวมาช่วยยายแล้วครับ ยิ้มแฉ่งเลย เวชอบดูปลา ช่วยยายเทปลาลงในตุ่ม เสร็จแล้วก็นี่ยายทำให้ทาน ปลาที่คุณแม่ชอบ ก่อนนะคะเอามาจากบ่อ กลัวจะตายก่อนก็เลย เก็บยังไม่เสร็จเลยเอามาล้างเอามาปล่อย
ปล่อยลงตุ่มพ่อบาท
ปล่อยลงตุ่มนู่นตุ่มของแม่ใหญ่มาก
ใส่หน่อย
อ่ะนายแบบเป็นไงบ้าง
นู่นนายแบบต่อสู้ปลาไม่ได้เลย
แม่เดี๋ยว
ปล่อยลงไปเลยค่ะ ปล่อยลงไป ปล่อยลงไปแล้วนะคะ
อ่ะไปแล้วครับตัวเล็กเอาไปหมดตัวแม่มาดิเอาไหม
เออเอาไปขังนะแม่ ไปปล่อย
คุยเลย
คุยนิดนิดหน่อยๆนี่ไง
ที่มาถ่ายหมด
เยอะนะ เอาไปแล้ว ครึ่งหนึ่งนะแต่ตัวใหญ่ๆลงไปก่อนแล้วรอบหนึ่งโอ้
ไปแล้ววิดีโอวิดีโอลูก
ยายก่อนนะคะ
เอาวิดีโอนะลูก เอาเวนเวนหอมด้วยหอมพร้อมกันหอมพร้อมกัน สองข้างขนาบเลยขนาบยายเลยเวขนาบด้วยขนาบเวขนาบด้วยขนาบซ้ายขวา
ยายหอมหลานยายยายหอมหลาน
<laughs>
แต่ว่า